ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแถลงสถานการณ์แผ่นดินไหวระบุว่าการจราจรในกรุงเทพติดขัดอย่างหนักขณะที่รถไฟฟ้าบนดินหรือ BTS และรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT ยังหยุดให้บริการเพื่อประเมินความปลอดภัยแม้โครงสร้างหลักไม่ได้รับความเสียหายแต่ต้องตรวจสอบระบบต่างๆอย่างละเอียดก่อนกลับมาให้บริการด้านกระทรวงคมนาคมแจ้งว่ารถไฟฟ้าทั้ง8สายจะหยุดให้บริการต่อเนื่องจนถึงเช้าวันที่ 29 มีนาคม 2568 เพื่อให้แน่ใจว่าโครงสร้างมีความปลอดภัยโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่ารถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT อาจเปิดให้บริการได้ในพรุ่งนี้เช้าขณะที่รถไฟฟ้าบนดินหรือ BTS อยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งคาดว่าอาจกลับมาให้บริการได้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันโดยรถไฟฟ้าทั้ง8สายได้แก่สายสีเขียวสายสีน้ำเงิน Airport Rail Link สายสีม่วงสายสีทองสายสีแดงสายสีเหลืองและสายสีชมพู
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN